ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมป่าไม้ กรมป่าไม้รับสมัครสอบบุคคลเข้ารับราชการ เจ็ดสิบห้า อัตรานะครับตำแหน่งที่รับสมัคร หนึ่ง ตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการ สอง อัตรา รับวุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชานิติศาสตร์ สอง ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ สอง อัตรา วุฒิปริญญาตรีในทุกสาขาวิชา สาม ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการ สอง อัตรา วุฒิปริญญาตรีในทุกสาขาวิชา สี่ ตำแหน่งนักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการ จำนวน ห้าสิบ อัตรา วุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในสาขาใดวิชาหนึ่ง ในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่งทางวนศาสตร์นะครับ ห้า ตำแหน่งวิศวกรโยธาปฏิบัติการ สาม อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม วิศวกรรมสุขาภิบาล วิศวกรรมชลประทาน หรือทางวิศวกรรมโครงสร้าง ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม สาขาวิศวกรรมโยธา หก ตำแหน่งนายช่างโยธาปฏิบัติงาน สาม อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม วิศวกรรมสุขาภิบาล วิศวกรรมชลประทาน หรือทางวิศวกรรมโครงสร้าง และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม สาขาวิศวกรรมโยธา เจ็ด ตำแหน่งเจ้าพนักงานป่าไม้ปฏิบัติงาน สิบ อัตรา วุฒิปวส ในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ แปด ตำแหน่งนายช่างสำรวจปฏิบัติงาน สาม อัตรา ได้รับวุฒิปวส ในสาขาวิชาสำรวจ หรือสาขาวิชาก่อสร้าง สำหรับตำแหน่งต่างๆที่รับสมัครเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพ.ในคุณวุฒิการศึกษาในแต่ละระดับตำแหน่งด้วยนะครับ การรับสมัครสอบเนี่ยสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ สี่ มิถุนายนไปจนถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ forest นะครับ f o r e s t dot thai job job dot com ในหัวข้อข้าราชการเลือกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลือกรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการในสังกัดกรมป่าไม้นะครับ